สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับ กลับมาพบกันในช่วงเย็นๆนะครับของวันนี้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามเราอยู่นะครับ ก็ติชมรายการ เสนอแนะ นะครับ แนะนำให้ช่องเราได้ ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะหรือว่าเกษตรกรที่ เลี้ยงแพะ นะครับ เป็นเพื่อนนะครับ เป็นที่ เข้ามาติดตามชมเราอยู่ แล้วก็ทั้งแนะนำส่งเสริมให้ เราเป็นสื่อกลางที่ดีนะครับนำประโยชน์ให้สำหรับให้เพื่อนๆเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ นะครับนำความรู้ดีๆมา บอกกล่าวให้สำหรับท่านที่เลี้ยงแพะก็ดีนะครับ หรือว่าเกษตรกรที่แสดงความคิดเห็นติเตียนติชมกันเข้ามาเยอะแยะมากมายขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงแพะ หรือว่าเกษตรกรที่กำลังเลี้ยงแพะ หรือว่าเกษตรกรบางท่านที่คิดว่าจะเลี้ยงแพะในระยะเวลาอันใกล้นี้ นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะ ค้นข้อมูลนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ หรือว่าค้นคว้า แพะสายพันธุ์ต่างๆนะครับ การเริ่มต้นที่จะเลี้ยงแพะ ไปในทิศทางไหน เริ่มต้นที่จะเลี้ยงแพะสายพันธุ์อะไรเป็นเบื้องต้น นะครับ เป็นการออกตัวว่าเราจะ เลี้ยงแพะใน ส่วนที่เราจะเลี้ยงแพะนม นะครับ แพะนมที่ให้นม แล้วก็แพะเนื้อ นะครับ เราจะเลี้ยง แพะขุนแพะเนื้อนะครับ อีกเป้าหมายหนึ่งก็คือการเลี้ยงแพะเพื่อผลิตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อย่างเช่นเป็นบอเลือดสูง บอร้อยนะครับ เพื่อ ผลิตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชั้นดีนะครับ เข้าสู่ตลาดหรือว่าเข้าสู่กลุ่มเกษตรกรที่สนใจที่จะทำฟาร์มแพะเพิ่ม นะครับ การเริ่มต้น การเตรียมการสำหรับการ ทำโรงเรือนก็ดีนะครับ การเตรียมสำหรับแปลงหญ้า เตรียมความพร้อมในการเลี้ยงแพะก็ดีนะครับ เป็นปัจจัยที่เราควรที่ต้องปฏิบัติ อย่างเช่นเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับ การเตรียมพื้นที่ที่พอมีอยู่บ้าง100ตารางวาหรือ200ตารางวา การเตรียมส่วนสัดส่วนของโรงเรือนก็ดี หรือว่า ส่วนของที่จะปลูกหญ้ารองรับในการที่จะเลี้ยงแพะเป็นต้นนะครับ แล้วก็ประสบการณ์หรือว่า สิ่งที่เราจะต้องเตรียมการในก่อนที่เราจะเลี้ยงแพะมีอะไรบ้าง นะครับ ข้อมูลที่เราได้ค้นคว้ามาจากการที่เรากำลังศึกษาข้อมูลว่าเราจะเลี้ยงแพะ อย่างไร แล้วก็การดูแลสุขภาพแพะถ้าเจอปัญหาอย่างนี้สุขภาพแพะ เป็นสัตว์ประเภทไหนที่จะ สามารถดูแลได้ง่ายได้ยากขนาดไหน การดูแลให้ยาหรือว่าการสังเกตอาการป่วยนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย นะครับ เกษตรกรบางท่านก็มีประสบการณ์ แต่ว่าประสบการณ์หรือว่า บางอย่างนะครับ บางเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเกษตรกรก็คือนะครับ ไม่รู้ ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไร อย่างเช่น สุขภาพแพะป่วยนะครับ ไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบอาการ นะครับ การสังเกตอาการแพะที่ป่วย แล้วก็เกษตรกรที่ เจอปัญหาแล้วแก้ไขได้ทัน แก้ไขได้ทันท่วงที เจอปัญหา สามารถที่จะต้องจัดการเรื่องของ ป้องกันนะครับอาการที่แพะป่วยหรือว่า แพะประสบ กับสุขภาพย่ำแย่ในช่วงฤดูฝนบ้าง ช่วงที่มีอากาศหนาวจัดบ้างอากาศร้อนจัดบ้างนะครับ สุขภาพแพะที่เราจะต้องดูแลนะครับการเตรียมการ ให้อาหารที่ดี มีความหลากหลาย สุขภาพแพะ มีทั้งการบำรุงนะครับสุขภาพแพะดูแลสุขภาพแพะที่ดี โรงเรือนต้องสะอาด นะครับสถานที่อยู่อาศัยต้องดี ต้องมีความพร้อมตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนสำคัญในการเริ่มต้นนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะ ตรงนี้ประสบการณ์หรือว่าท่านที่มีประสบการณ์และท่านที่ไปศึกษาข้อมูลจากฟาร์มที่เขาเลี้ยงจริงว่า ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเลี้ยงแพะมีอะไรบ้างการเตรียมการการทำคลอด ภาพรวมทั้งหมดนะครับ เป็นเรื่องที่ทุกท่านจะต้องมีการเตรียมการ อาหารแพะอยู่ในช่วงฤดูแล้งหรืออยู่ในช่วงที่อาหารขาดแคลนเราจะต้องเตรียมยังไงสำหรับแพะที่ ต้นทุน ในการเตรียมแปลงหญ้าหรือว่าอาหารข้นหรือว่าอาหารที่มีความหลากหลายที่จะให้แพะกินรองรับ ที่จะให้แพะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญก็เกษตรกรก็ศึกษามาเยอะ ศึกษามาแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่เราไม่ได้เคยเจอมาก่อนเราจะสังเกตอย่างไรในการเตรียมการอะไรยังไงก็ประสบการณ์ทุกท่านมีเยอะนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีความพร้อมก่อนที่จะเลี้ยงทุกท่านอยู่แล้วแต่ว่าสัดส่วน การดูแลแพะหรือว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับการดูแลแพะเป้าหมายที่ท่านเลี้ยงว่าท่านเลี้ยงไปในทิศทางไหน นะครับประสบความสำเร็จแค่ไหน แล้วก็ บางฟาร์มนะครับ อาจจะเริ่มเลี้ยงแค่ 2-3 ตัวนะครับ ตัว 2 ตัวก็ว่ากันไปนะครับแพะที่อยู่ง่ายกินง่ายก็แพะบอ เลือดสูงนี่แหละบอเลือดสูงนี่แหละบอลูกผสมก็ดีนะครับอยู่ง่ายกินง่าย แล้วก็เขาก็ ดูแลง่ายนะครับเขารู้ว่าเขาจะกินอย่างไรเขาไม่ค่อยกวนนะครับไม่กวน ไม่งองแงไม่มีปัญหา แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาอยู่ในการที่จะ ให้เขาอิ่มนะครับปัญหาใหญ่ก็คือว่าเขาอิ่มหรือเปล่านะครับปัญหาที่ว่าเกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับการที่ว่าเขาอิ่มไหม เขากินแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเขาไม่อิ่มก็เขาไม่อิ่มนั่นแหละครับ นะครับถ้าเขาอิ่มมันก็ง่ายๆเขาก็อยู่ง่ายๆกินง่ายๆบางทีเราต้องรู้นะครับว่าเขาอิ่มหรือเปล่าในแต่ละวันนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมว่าแล้วก็ความชื้นความสะอาดของคอกที่เขานอน มันน่าอยู่หรือเปล่านะครับเราต้องรู้นะครับว่ามันมีความสะอาดไหม ถ้ารกๆอย่างเงี้ยเหมือนกับที่เห็นเนี่ย <laughs> มันก็ ไม่น่าชมนะครับ จริงๆแล้วพื้นฐานของแพะเนี่ยนะครับ แพะบอนะครับแพะบอ หลายๆบอผสมบออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่า เขาเป็นแพะที่อยู่ง่ายกินง่าย กินง่ายดูแลง่ายนะครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแพะนมนี่ผมว่าเรื่องมาก แพะนมนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือก กินก็เลือกนะครับน้ำไม่สะอาดนิดๆหน่อยๆก็ไม่กินนะครับจะมีปัญหาตลอด แล้วก็ทั้งในส่วน ความที่เขาอยากให้เราเอาใจใส่มันมีมากนะครับแพะเนี่ยบางทีเขารู้ว่า เขาไม่อิ่มนะเขาเรียกร้องที่จะขอกินอีกนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีตรงนั้นนะครับซึ่งเราเองเราก็ต้องใส่ใจเราก็ต้องรู้นะครับว่าเขา อยากกินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งเราต้องรู้นะครับว่า เขาต้องการอะไรคือจริงๆแล้ว แพะเนี่ยผมมองว่ามัน เขาต้องการความใส่ใจครับเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลย นะครับต้องการความเอาใจใส่จากเราอันนี้แน่นอนเลยนะครับว่าเขาต้องการ แต่บางทีเขาต้องการเขาแสดงออกแต่เราไม่รู้ ว่าเขาอยากได้ในส่วนนี้จากเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราต้องเอาใจใส่กับเขา เขากิน มันไม่อร่อยหรืออะไรเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่ามัน เขากินแล้วเขาอุ่นท้องไหมเขารู้สึกอิ่มไหมเขารู้สึกดีไหม เราต้องรู้นะครับเราเป็นคนให้อาหาร นะครับว่าบางทีเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขายังไม่อิ่ม บางทีเราต้องรู้ว่าเขากินมันไม่อร่อยเขาอยากกินอะไรที่มันอร่อยกว่านี้ อันนี้เราต้องรู้นะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราให้อาหารไปแล้วเราก็ หนีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ ยุงกัดเข้าไหมตอนเย็นนะครับ มีอะไรที่ป้องกันยุงให้เขาบ้างไหม ในช่วงหน้าฝนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ผมว่ามันก็สำคัญ เขารู้ว่าเขาไม่ปลอดภัยหรือว่าเขารู้ว่าเขายังมันท้องมันไม่ค่อยดีแล้วเขากินไปแล้วแล้วเขารู้สึกว่า เขาเป็นแบบไม่สบายท้องอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรู้นะครับเราต้องใส่ใจตรงนั้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราให้อาหารเขาไปแล้วนี่ กินแล้วนอนเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าใจได้นะครับตรงนั้นแต่ว่าเราความใส่ใจและเอาใจใส่นะครับเรารักเขาเขารู้นะครับว่าเรารักเขาหรือเปล่า นะครับเขารู้นะครับว่าเราใส่ใจเขาหรือเปล่า อันนี้ก็ส่วนสำคัญอันนี้ผมไม่ได้สอนใครที่ว่า อันนี้เล่าสู่เกษตรกรที่เป็นมือใหม่หรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่กำลังศึกษาอยู่นะครับว่าส่วนหนึ่งที่ผมพูดเนี่ยก็คือ มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งมันเป็นความสำคัญนะครับในการเลี้ยงแพะการเริ่มต้นเอาอย่างนี้ว่าการเริ่มต้นที่จะทำฟาร์มแพะ นะครับเราให้อาหารเสร็จแล้วเราไปเลยเราหนีเลยเนี่ยตอนเย็นมาค่อยให้ใหม่อะไรอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ สัตว์จริงๆแล้วโดยเฉพาะแพะนะอย่างอื่นนี่ผมอย่างควายอย่างวัวนี่ผมก็คิดว่าไม่ต่างจากแพะมากนะครับ ในการที่เขาจะ อยากให้เราใส่ใจอันนี้ มันเรารู้สึกได้เลยนะครับว่าแพะเนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้อ้อนส่วนใหญ่ก็นิสัยก็ ไม่มากนะไม่มากไม่น้อยก็คือ ไปในทางขี้อ้อนนะครับไปในทางขี้อ้อนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆวันนี้เราก็เก็บ รายละเอียดต่างๆว่าเราการสังเกตอาการป่วยอันนี้ผมลืมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ เขาป่วยเขามีอาการป่วยเราจะต้องรู้ให้ได้นะครับว่าเขาเป็นอะไร ถึงป่วย เขาได้รับปัญหาอะไรแล้วก็เขาป่วยเขามีอาการยังไงไข้ ท้องอืด หรือว่า เป็นอะไรไม่สบายท้องหรืออะไร อยากกินแลคตาซอยหรือว่าอะไรเนี่ยเราต้องรู้นะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่ ติดตามช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราเสมอมาขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยบรรยากาศวันนี้ครึ้มๆนะครับจังหวัดเลยครับหลังจากที่มีฝนนี่ลงมาเพื่อที่จะ ดับสภาพอากาศที่มันแปรปรวนหรือว่าอากาศที่มันมีควันพิษนะครับจังหวัดเลยวังสะพุงมันก็จะมีควันพิษในเรื่องของ มลพิษจากการเผาอ้อย นะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้งสภาพอากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับก็อาจจะเป็นทุกที่หรืออาจจะเป็นบางพื้นที่นะครับที่อาจจะมีอากาศเสียบ้าง แต่ฝนลงมาเนี่ยมันก็ทำให้ ฝุ่นละอองในอากาศก็อาจจะลดน้อยลงบ้าง ส่วนที่ดีนะครับส่วนที่ไม่ดีก็คือมะขามกำลังจะสุก มะขามกำลังสุกนี่ฝนมาเนี่ยไม่ดีเลย นะครับจังหวัดเลยจังหวัดทางอีสานตอนบนทางเพชรบูรณ์ทางเนี่ย ต้นมะขามตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่มะขามสุกนะครับ ฝนลงมา ติดต่อกันหลายๆชั่วโมงหรือหลายๆวันติดต่อกันเนี่ยอันนี้มีผลเสียแน่นอนนะครับผลเสียกับมะขาม กำลังจะสุกกำลังจะได้ผลผลิตนะครับก็จะ มีอันต้อง สูญเสียบ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย อากาศก็ส่วนที่มันไม่ดีแล้วก็โดนฝนไปมันก็ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ติดตามช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับแล้วก็ทั้ง กานต์แสงทองมีเดีย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามกด Subscribe เป็นเพื่อนทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับ EP นี้ครับลาคุณผู้ชมไปก่อน สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ